เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะฮะเราก็อยู่กับเกม Pacific Drive ก็เป็น part ที่2กันนะครับผมซึ่งตัวนี้ quest เราก็ ไปทางซ้ายใช่ไหม แต่ทางขวามันไปได้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคปะ ไปกันต่อเลยแล้วกัน ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ แล้วพัสดุที่เราจะมาส่งกันไปไหนหมดละ หาย อะไรวะเนี่ย อ้าว อะไรอ่ะ โอ้มัน warp อย่างนี้เหรอ3 ชั่วโมง ผมก็นึกว่าเป็นเกม Open World ซะอีก เออ warp มาเลยว่ะ Radio Station
Okay, newbie, I'll keep this simple.
โอเคมาเด็กใหม่
Don't want to overwhelm that little brain of yours.
ฉันจะ อธิบายง่ายๆแล้วกันนะ
You'll need a few things to rebuild the antenna at the garage.
นายจะต้อง ไปหาของอะไรบางอย่างเพื่อ ทำเสาอากาศขึ้นมาใหม่อย่างแรก
First on the list is plasma.
ในรายชื่อเลยคือพลาสมา
The woods are littered with plasma generators. Look for a research trailer or a spark tower,
ในป่าตอน เนี้ยเต็มไปด้วยเครื่อง กำเนิดไฟฟ้า พลาสมาทั้งนั้นแหละ
but that's those antenna things zapping you when you get too close.
นายก็มองหาแถวๆพวกงานวิจัยหรือ ไม่ก็
Those are always accompanied by plasma generators.
tower ที่มันมีการ spark อยู่ แล้วมันก็จะโจมตีนายด้วยถ้านายเข้าไปใกล้มัน แล้วดูฝนตกหนักขนาดเนี้ย ผมเลยไม่อยากลงจากรถเลย แต่นี่มันน่าจะเป็น quest ต่อเนื่องกันก่อนที่เราจะไปซ่อม tower ออกอากาศอะไรพวกนั้นน่ะ แล้วค่อยหาทางออกอีกทีหนึ่งแล้วกัน มา
The ARC device is picking up on some plasma generators nearby.
อุปกรณ์ ARC ที่ว่านั่นเหมือนจะเจอคลื่นพลังงาน พลาสมาแถวๆนั้นนะ
Your headset has a built-in scanner.
หูฟังที่นายใส่อยู่มีตัวสแกนเนอร์
Use it on the plasma generator.
อยู่
It'll figure out the tools you need.
ใช้มันกับพลาสมาแล้วก็จะรู้ว่านายต้องการเครื่องมืออะไร เดี๋ยวนะขอดูแผนที่ก่อน มันไม่ขึ้นว่าโชว์พลาสมาอะไรใน map ใช่ไหม คือเราต้องหาเองเว้ย ตรงนั้นเป็นทางตัน โอเคปะ ไม่น่าจะมีแล้วละดึงเบรกมือดับรถ แล้วก็ไปลุยกัน วัด ไอ้นี่น่าจะเป็นพลาสมางั้นเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปดูทางอื่นก่อนฮะ แอบน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ฟาร์มมา มีอะไรอีกไหม นี่ไง เกือบแล้วผม เฮ้ยเดี๋ยว แสงอะไรอ่ะ เฮ้ย เข้าทางไหนวะ เอ๊ะ ตกใจหมดเลยแต่ผมอยากเข้าไปในนี้มันเข้ายังไงวะ เดินอ้อมบ้านแล้วก็ไม่เจอครับ ใช่นี่ตัดเหรอ จริงด้วยว่ะ ฟาร์มมาให้หมด ของแบบเนี้ย เขาเรียกว่ายกเขา อาหารกระป๋องก็มาครับ คือเราเอาผ้าไปทำอะไรเยอะแยะวะเนี่ย ไม่รู้ว่าชั่วโมงนี้ผมขนอะไรได้ผมขนไปหมดเลย เฮ้ย เอ๊ะ สแกนได้ เอานี้ตัดเลยแล้วกัน อร่อย ในบ้านเข้าไม่ได้เนาะ หมดแล้ว อันนี้เข้าได้เอ้ย เจอกล่องด้วยครับ ฟาร์ม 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 อันนี้ตัดได้ไหม ไม่ได้ ส่วนใหญ่เจอแต่พวกฟแคป อ๋อ น่าจะหมดแล้วฮะ ไปใส่ท้ายรถกันดีกว่า โอ้ย ของอิ่ม คือมันน่าจะคลิกขวาแล้วมันน่าจะแบบเข้าไปให้ได้เลย กด R กดแท็บ Space Bar อ๋อ ยังไง กด Space Bar เอาครับ มันก็จะใส่ให้อัตโนมัติ ว่ะ แต่ห้องเนี้ยเข้าไม่ได้อะ แต่ผมว่ามันต้องเข้าได้แหละ แต่มัน ทำไงไม่รู้ Plasma Generator
Looks like it's ripe for the picking.
ดูทรงแล้วมันพร้อมจะประทุทุกเมื่อเลย
Can't get at it with your hands, though.
นายมือเปล่าอย่าง
An impact hammer will do the trick.
เงี้ยคุณจะเอามาไม่ได้หรอก ถ้ามีค้อนกระแทกเข้าไปก็พอได้อยู่ นี่ผมต้องคราฟก่อนเหรอ เดี๋ยวเอาของมาก่อน สกรู มันจำเป็นต้องหยิบของมาใส่ตัวเหรอ ก็ไม่นี่ กด E Impact เอาขาดเกียร์ เกียร์หาไงวะ ฟันเฟือง อ๋อ นี่ไง ใช้ scrap metal ในการ craft ครับ จัดมา ทีนี้ก็ครบ craft ค้อนได้ เสร็จ เฮ้ย มันค้อนตรงไหนวะ ดูไม่น่าใช่ไอ้ค้อนเลยเนี่ย น่าจะพอแล้วล่ะ โอ้โหแหลกแหลก <laughs> ถึงก็แหลกเลย โอเคได้พาร์ทมามาด้วยครับ แสดงว่าผมก็เอาอันนี้ไปทุบประตูได้ ใช่ไหม ลองดูนะ เอ้า เชี่ยไม่เห็นพังเลย ทำไงวะเนี่ยหรือว่าใช้แฉลงงัด ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวก่อนไป เอาแฉลงมางัดหลังรถนี่ก่อน อ้าวไม่ต้องงัดเหรอ อุตส่าห์เอาแฉลงมา ถ้างั้นก็แสดงว่าตัดได้ดิ โอ้ตัดได้ก็ได้แต่เหล็กแต่เครื่องผมมันจะพังแล้วอ่ะไอ้เครื่องเนี้ย ไม่ต้องเอาไปหรอก ตัวนี้ก็เข้าไม่ได้ด้วย เนี่ยพลาสมามันพัง คาใจ ไม่ได้ครับ ไป แล้วข้างหลังเนี่ย โอ้เกือบไปแล้วผม โอเคข้างหน้าก็ไม่อยากตัดแล้วไป ปลดเบรกมือสตาร์ทรถ ต่อไปเรา ผมว่าจะแวะตรงนี้ก่อนเนี่ยอาจจะมีแบบ พลาสมา สักหนึ่งชิ้น จริงๆมันก็ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลนะ เฮ้ยเจอแล้วหนึ่ง โอ้เพียบเลยว่ะ คือผมจะไปต้องเฮ้ยเฮ้ย เอาเดี๋ยว แม่งทำรถพังด้วยเหรอ โอ้โห มันชาร์จแบตให้เราหรือมันอะไรวะ โอเคดึงเบรกมือไว้ก่อน อ้าวลงดิ แล้วก็เลขสี่เอาค้อนมาครับ อู้ รีบเร็วเข้า โอเค ฮ่า อันนี้ล้อสภาพดีไหมวะเนี่ย เก็บไปเลยได้ไหมโอ้ไม่ได้เหรอวะ ไฟหายไปข้างหนึ่งด้วย เอามาใส่ไว้ ทีนี้เราก็เหลืออีก2อันแค่นั้น กดล็อกสตาร์ท เฮ้ย เหมือนรถเรามันล่อกระแสพลาสมาเลยวะ เนี่ยไอ้นี่หนึ่งอัน ชาร์จ โอเค โอ้ scrap เพียบ อีกอันหนึ่งเนี่ยก็เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้มันคือแฝงอะไรวะ สวยปะ
Well, it looks like you're near one of the old guerrilla radio stations.
แถวนั้นดูเหมือนว่านาจะอยู่ ใกล้กับสถานี
That ought to be prime pickings for antenna parts.
วิทยุเก่าสินะ ที่นั่นอ่ะ มีชิ้นส่วนสำคัญของเสาอากาศด้วย
I've loaded its approximate location to your map.
ฉันโหลด แผนที่คร่าวๆลงไปใน
Look for an antenna tower
แผนที่ของนายให้แล้ว
up on a hill somewhere.
มองหาเสา อากาศบนเนินเขาที่ไหนสักแห่งเท่านั้นแหละหาเอาเลย มึงเขาบอกไงเด็ก คือเราตอบกลับเขาไม่ได้เลยเขาแบบรู้ได้ไงว่าเรามาแถวนี้แล้ววะ อาจจะมีแบบ GPS คอยตามตัวมั้ง เอาไปว่าปะ ชิ้นส่วนสำคัญด้วยครับ ไหนดูดิ มีบ้านอยู่ของจุดสีเขียวตรงนั้น โอเคปะ ขอเบรกมือสตาร์ทรถ let's go คือยังไม่รู้เบาะแสเลยว่าเรา จะเจอกับอะไร พวกกูยังไม่เจอกับอะไรเลยเนี่ย ตกใจหมด ให้ตายเถอะโอ้ อะไรวะ ผมควรแวะตรงนี้ก่อนไหมอะ จอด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  ดับแค่เครื่องพอละ เสียวไอ้ตัวนั่นน่ะ เฮ้ยรถมันไหลเรื่อยๆเลยไม่ดึงเบรกมือไม่ได้ว่ะเกมเนี้ย แต่ผมเผื่อในกรณีฉุกเฉินแบบว่า เผื่อเราต้องรีบหนีตัวอะไรสักอย่างจะมานั่ง ถอดเบรกมือออกก็กระไรอยู่ อันนี้เข้าได้ไหมครับ โอ้ทำไมมืดเงี้ย โอ๊ย ทำไมขนลุกวะ อย่านะ โอ้ยแหลกเลย อ๋อน่าจะหมดละ ไม่มีน้ำมันเลย มันตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ บ้าเอ้ยผมมาเจอไอ้กระแสไฟเนี่ยพลาสมาเนี่ย ดูดิเข้าใกล้ไม่ได้เลยเข้าใกล้รถก็พัง แล้วทำยังไงมันจะหายวะเนี่ย โอ้เดี๋ยว ผมว่าไม่ใช่แล้ว เราคงต้องป่าโกรธแล้วเปล่าวะ แต่ของป่าผมหมดแล้ว ชุดคิดนี่ไม่ใช่ต้องเป็นชุดเนี้ยรีแพร์ โอเคครับมาครับ แล้วก็ เอามาแทนอะไรดีวะ อ่ะอันนี้อ่ะ มันอาจจะพังก็ได้ใครจะไปรู้เนี่ยกระแสไฟฟ้ามันสถิตอยู่กับประตูอ่ะ ปาไปเผื่อจะหาย ไม่หายด้วย ถอดประตูแม่งเลย เอาไปทิ้ง ประตูเสียแล้วอ่ะ งั้นเราก็ไม่ต้องใช้ประตูก็ได้ <laughs> ไม่ต้องใช้ประตูแม่งเลย ประตูมันพังไปแล้ว มันมีไฟฟ้าสถิตอะให้ผมทำไงอะ มันไปแล้วไปตามแผนที่เราดีกว่าตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา แม่งเอ้ย ให้ตายสิ เฮ้ยเจอปั๊มน้ำมันครับ หลอนไอ้รูปปั้นเนี่ย โอเค เออว่ะไม่มีประตูแล้วมันสะดวกขึ้นเยอะเลย เข้าตรงนี้ไม่ได้ด้วยมีน้ำมันไหม อ๋อใช้ชะแลงงัดได้ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีก็ <laughs> ไม่มีก็ดีแล้วครับ อย่าเลยนะ มันจะทำไฟสีแดงไว้ทำไมวะ แถวเนี้ย แถวนี้ก็ไม่มี ไปกลับ ด้านข้างนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรครับ เอาเปิดได้เฉยว่ะ โอ้โอ้โอ้ฟาร์ม ได้หลอดไฟบูปิดมาด้วย อุ้ยของเยอะดีนะที่แวะมา อันนี้ก็เปิดได้แต่ก็มีกล่องไงล่ะครับ นึกว่าจะไม่มีอะไรซะอีก เฮ้ ของเต็ม มันเหมือนจะเป็นปืน flare ป่ะเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บไว้ก่อน ไอเนี่ยหลอดไฟคาใจว่ามัน เอามาใส่ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ เอาไปเก็บไว้ก่อนครับ แล้วก็สกรู อาหารเก็บไว้ flare เก็บไว้ วิ่งกลับไปเอาปืน การที่มันมี flare แล้วก็ปืน flare แบบนี้ผมว่าเกมนี้มันต้องมีตอนคืนแน่เลย คิดเหมือนผมไหม ได้ปูปิ้นมา จริงผมว่ามันต้องมี อยากทำประตูอะ ว่าเดี๋ยวเรามาแทน โอเค แล้วก็ เอามาอีก มันทำ2อันได้ไหมวะ ไม่ต้องมาคราฟทีละอัน โอเคใส่ข้างหลัง พอแล้วมั้ง กันชนท้าย โอเคครับมา ใส่ อ่ะ มีตรงเนี้ยที่ยังไม่มีอ่ะ น่าจะเป็นอันนี้วะ โอ้เทปหมด เรียบร้อย ปิดท้าย ไปละ ไม่รู้ไอ้ตัวนั้นมันคือตัวอะไร <laughs> ไม่ค่อยอยากจะอยู่หรอก ปลดเบรกสตาร์ทรถ ไปกันดีกว่าครับ โลกใบนี้มันโหดร้าย เนี่ยเดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ย โอ้โห อย่าดิฟเพื่อน ไม่ใช่เวลานี้ เหมือนจะเป็นทางขึ้นเขาว่ะ เนี่ย สวย เปิดเพลงหน่อยก็ได้นะ มันจะได้ไม่เหงาครับ เล่นเกมแบบนี้คนเดียว ประสาทมันจะไปเอา อยู่ฝูงซะด้วย อ้าว ต้องอ้อมอีกเหรอ โอเค ถึงแล้ว แล้วทำไมผมเลื่อนรถวะ ได้ยินเสียงหมาไหม หรือหมาข้างบ้านผมวะเนี่ย Broadcast Transmitter
Time to get moving. The instability's ticking up by the second.
ตอนนี้ก็ ถึงเวลาเคลื่อนตัวแล้ว สภาวะความไม่ มั่นคงตัว นี้มันเพิ่มขึ้น
But you can't get back the way you came.
เรื่อยๆ
The instability makes all routes one way now.
แต่ว่า ตอนนี้นายก็กลับไป ทางเดิมไม่ได้แล้ว
And that's where my arc device comes into play.
และนั่นแหละก็ ถึงเวลาที่อุปกรณ์ของฉันจะ
It'll get you back to the garage, but it needs to be charged first.
มีบทบาทกับเขาสักที มันจะพานายกลับไปที่โรงรถ
And to do that,
แต่ว่าต้องชาร์จมันก่อนนะ
you'll need anchors. Take a look at the arc device display.
อีกอย่าง หนึ่งเลยตอนนี้นายก็ ต้องการตัวยึดด้วย
It maps all anchors in the nearby area.
ดูที่หน้า จอเลยมันจะ แสดงตัวยึดที่อยู่ในแผนที่แถวๆนั้น
Find an anchor and feed it to the arc device to charge it.
หามาแล้ว ก็ใส่ลงไปในอุปกรณ์เพื่อชาร์จมัน
But don't you worry your pretty little head about how it works.
นายไม่ต้องห่วงมันหรอก น่านายรู้วิธีการทำงานของมัน
You'll be out of here soon, so
อยู่แล้ว
there's no reason to learn more about link technology than you need to know.
นายจะได้ออกไปจากที่นี่เร็วๆนี้ แหละ คิดซะว่านายได้เรียนรู้เทคโนโลยีเพิ่มเติมที่นายจำเป็นต้องรู้แล้วกัน มั้ง ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าสมอหรือมันแปลว่าตัวยึดหรือมันแปลว่าอะไรนะทำไมมันถึงเอาไปชาร์จแบตได้วะ มันเข้าได้ไหมที่เนี่ย เฮ้ยแต่มันมีประตูนะ อ้าวมีกล่อง ก็นึกว่าจะได้ของเยอะ เอากล่องพวกนี้ก็ฟาร์มได้เหรอวะ ด้านขวาไม่มี นึกว่าปีนได้ครับ นี่ไง มีหลอดไฟอีกแล้ว แล้วก็เทปอีกเพียบ หมด ไม่รู้ว่าผมมันสายบ้าหอบฟางอะ ฮะ เสียงอะไร โอ้โห ขวัญ เอ้ยขวัญมาเลยเมื่อกี้ ไปแล้วไปแล้ว ไหนดูแผนที่ดิ อ้าวอย่าบอกนะผมต้องขับกลับไปตรงจุดนั้น 1 2 3 4 เรา ควรไปไหนก่อนวะ งั้นผมว่าผมไปอันนี้ก่อนแล้วกันนะไล่แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นอันนี้ จะได้จบๆไป ลืมปลดเบรกมือ <laughs> ลืมสตาร์ทรถ คนมันไม่ชินอะ โอเค let's go โอ้น่าจะเป็นหนทางที่ยาวนาน และยาวไกลด้วย ถ้าเราลงทางลัดเลยจะเป็นไรไหมวะเนี่ย ผมว่ามันน่าจะลงได้นะ เนี่ยค่อยๆลงไปครับ แต่เบรกไปเรื่อยๆ เออเป็นไงล่ะ ว่าแล้วมันต้องไปได้ ไหนก็มาเนี่ยแหละ ตรงไปออกขวา ก็ได้นะ โอ้โคตรสมบุกสมบันรถ มันจะขวานี้ว่ะ ทำไมเหมือนรถมันไม่ค่อยไปเลยวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโหลดเลยครับ อะไรวะน่ะ โอเค เอามา เฮ้ยเฮ้ย
Those anchors may look like glowing balls of magic, but it's Limtech through and through.
กลยุทธ์ที่ว่านั้นมันอาจจะดู เหมือนลูกบอลเวทที่เรือง แสงได้นะ
Don't be scared.
ไม่ต้องกลัวไปหรอกน่าอย่างน้อยมันก็ไม่ระเบิดใส่หน้าใครโอ้
Haven't exploded in anyone's face. Recently.
จะให้กูกลัวได้ไงเรา ชิป เดี๋ยว มันเอาอันนั้นไปแล้วอ่ะ เอ้า ก็ยังอยู่นี่หว่า เมื่อกี้ผมว่าผมเห็นมันเอาไปแล้วนะ รีบไปเถอะ แม่งอยู่ได้ไม่นานหรอก โลกแบบเนี้ย ปลด ตัด เอ้ยเดี๋ยว เอา รถพลิก What เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย โอ้โห มันลากเราออกมาว่ะ ไปละ เกิดอะไรขึ้นวะมันตามมาไหมวะเนี่ย อย่านะ เหมือนประตูทางขวาจะเสียหายด้วยครับ ต่อไปมันน่าจะอยู่ทางเนี้ย รถน่าจะขับขึ้นไปไม่ได้หรอก ต้องอ้อมอีกทางหนึ่ง ขึ้นมาได้เว้ย โอเค ดับเครื่อง ฮ่า ดึงแล้วมันมาแน่เลย ไปแล้ว เอาไปใส่ ปิดประตู ไหนๆก็มาแล้วขอฟาร์มก่อนครับ อ้าว บ้าเอ้ยรถหงาย เอ๊ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้ว <laughs> รู้แต่ว่าต้องไปแล้ว รถจะพังหมดแล้วเนี่ย เหลืออยู่2ที่สุดท้าย โอเคครับทุกคนสำหรับ part นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ คลิปนี้อาจจะสั้นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีผมต้องรีบออกไปกินเลี้ยงแล้วเดี๋ยวกลับมาจะรีบอัดรีบตัดเลยแล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ